EP 2603 ข้อหารือภาษีอากร วันที่ 8 มิถุนายน 2566 เรื่อง กรณีการยื่นแบบแสดงรายการภาษีตาม พระราชบัญญัติยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มภาษีอากร และความรับผิดทางอาญา เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการเกี่ยวกับ ภาษีอากร ตามประมวลรัษฎากร พ.ศ. 2562 ข้อหารือ บริษัทกอไก่ ยื่นแบบ ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย วงเล็บ ภ.ง.ด.3 ประจำเดือนมิถุนายน 2562 ด้วยแบบกระดาษภายในวันที่ 7 กรกฎาคม 2562 โดยเข้าใจว่าการยื่นแบบแสดงรายการผ่านอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเบี้ยปรับ หรือเงินเพิ่ม ตามมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติ ยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่ม ระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคม 2562 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 เป็นการ นับ ตามเดือนภาษี ไม่ได้นับตามวันที่ ในปฏิทิน และเข้าใจว่า ในรอบเดือนภาษีกรกฎาคม 2562 ถึงเดือนภาษี มิถุนายน 2563 ต้องไม่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีในรูปแบบ กระดาษวงเล็บ ต้องยื่นผ่านอินเทอร์เน็ต บริษัทจึงข้อหารือเกี่ยวกับการยื่นแบบแสดงรายการภาษี เพื่อให้ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเบี้ยปรับ หรือเงินเพิ่ม ตามมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติ ยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่ม ว่า ระยะเวลาที่กำหนดหมายถึง กำหนดเวลาสำหรับเดือนภาษี หรือสำหรับวันที่ ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษี แนววินิจฉัย พระราชบัญญัติยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่ม กำหนดให้บริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลที่ ไม่ได้ยื่นแบบ แสดงรายการ หรือ ที่ได้ยื่นแบบแสดงรายการไว้แล้ว แต่ไม่ถูกต้อง ก่อนวันที่ 26 มีนาคม 2562 ซึ่ง จะได้รับสิทธิยกเว้นเบี้ยปรับหรือเงินเพิ่ม ตามที่กำหนดไว้ ในมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่ม จะต้องเป็น ผู้มีคุณสมบัติและ ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 5 และต้องได้ดำเนินการ ตามมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่ม ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2562 จากนั้นบริษัท หรือห้างส่วนนิติบุคคลดังกล่าว ยังคงมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ในมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่ม ให้ครบถ้วนด้วยกล่าวคือ จะต้องดำเนินการ ยื่นแบบแสดงรายการภาษี แบบนำส่งภาษี และแบบ ขอเสียอากร เป็นตัวเงิน สำหรับภาษีอากรทุกประเภทตามหลักการที่บัญญัติไว้ ใน ประมวลรัษฎากร ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้ครบถ้วน สำหรับการยื่นแบบ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2562 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ซึ่งหมายถึง การยื่นแบบแสดงรายการ ที่กระทำในช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนด โดยไม่คำนึงว่า เป็นแบบแสดงรายการ ของเดือนภาษีใด ดังนั้น หากบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคล ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขในกรณีดังกล่าวให้ครบถ้วน ก็จะหมดสิทธิ์ได้รับยกเว้นเบี้ยปรับหรือเงินเพิ่ม ภาษีอากร ตามที่กำหนดไว้ ในมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่ม และกรมสรรพากร จะดำเนินการตามบทบัญญัติแห่ง ประมวลรัษฎากรต่อไป ทั้งนี้เว้นแต่ กรณีมีเหตุ อันสมควร ตามประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเรื่อง กำหนดเหตุอันสมควรกรณีบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคล ไม่ต้องยื่นรายการ ภาษีอากร ทุกประเภท ภาษี ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ตามกฎหมายว่าด้วยการยกเว้นเบี้ยปรับ เงินเพิ่มภาษีอากร และ ความรับผิดทางอาญา เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการเกี่ยวกับภาษีอากร ตามประมวลรัษฎากร ลงวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2562